สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบเจอกันอีกแล้วนะคะกับ ทัดดาวอินดี้นะคะ วันนี้นะคะก็พามาเล่นรอบบึงละหานนานะคะ หลังจากที่กลับมาจากตลาดแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาดูน้ำขึ้นนะคะ น้ำที่บึงนะคะ น้ำขึ้นเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าประมาณหนึ่งอาทิตย์ผ่านมานะคะ เราไม่ได้อะ แบบว่ามาเที่ยวรอบบึงนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ ก็ฝนลงตลอดเลยนะคะ แต่วันนี้ก็เป็นครึ้มๆแต่ว่าก็ไม่ตกนะคะ ก็เป็นบรรยากาศเย็นๆนะคะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบึงละหานนานะคะ ด้านหลังของทัดดาวนะคะ เดี๋ยว ทัดดาวจะพาไปดูตรงประตูน้ำนะคะ ตรงที่ น้ำไหลเข้าจากแม่น้ำชีนะคะ ที่ไหลเข้าบึงนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดมีเวลานะคะ เดี๋ยวจะพาไปนะคะ ก็เดี๋ยวพารีวิวให้ดูเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆแล้วนะคะ แบบว่าบรรยากาศเย็นสบายมากเลยนะคะ ตอนนี้ ทัดดาวก็จะอยู่ตรง ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกของบึงละหานนานะคะ ที่หันหน้าไปทางนี้ก็คือทางด้านทิศตะวันออกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบึงละหานนานะคะ ลมแรงมากเย็นสบายมากเลยนะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ ก็พา เอฟ ซี ทุกคนนะคะ มารับลมชมวิวด้วยกันนะคะ กับบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ อรอบบึงนี้ก็ สิบสอง กิโลเมตรนะคะ ไม่รู้ว่าอาจจะไปถึงตรงตาน้ำหรือเปล่านะคะ ตรงที่น้ำไหลเข้านะคะ เดี๋ยวถ้าเกิด ยังไงเดี๋ยวจะ ว่ากันอีกทีนะคะ เพราะว่ารอบบึงนี้มันก็กว้างใหญ่ไพศาลนะคะ นี่แหละค่ะบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ ชมนกชม เสียงนกร้อง ชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ หลังจากที่ ไม่ได้พาออกมาหลายวันนะคะ เนื่องจากฝนตกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ ของบึงละหานนานะคะ ก็ พา เอฟ ซี มารับชมนะคะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ สี่ห้า วันมานี้นะคะ ไม่ได้แบบว่าลงคลิปเลยนะคะ อันนี้ก็บรรยากาศเย็นมากแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นทุ่งนานะคะ เป็นทุ่งข้าวเป็นอะไรนะคะ ก็ตอนนี้ก็เกือบจะหกโมงโดยประมาณแล้วนะคะ ก็ น่าจะประมาณหกโมงนิดๆนะคะ นี่แหละค่ะบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ รอบบึงนี้ก็จะเป็น ลาดถนน ลาดยางทั้งหมดเลยนะคะ รอบบึงนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศของจริงแบบว่าสวยมากๆเลยนะคะ แบบว่าบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ส่วนด้านฝั่งทางนู้นนะคะ ก็จะเป็นบ้านละหานนานะคะ จังหวัดขอนแก่น ที่ทัดดาวยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นเขตของโคราชนะคะ นี่แหละค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะ บึงนี้ก็จะกินเนื้อที่ทั้งหมดนะคะ สาม สาม สามจังหวัดนะคะ ก็จะมีโคราช มีขอนแก่น แล้วก็มีชัยภูมินะคะ ทางด้านทิศเหนือตรงนู้นนะคะ ด้านทิศเหนือจะเป็น ตาน้ำหรือว่าเป็นขัวนั่นแหละค่ะ เป็น ตาน้ำตรงที่เวลาน้ำแม่น้ำชีมานะคะ หรือว่าน้ำน้ำเต็มน้ำล้นแม่น้ำชีก็จะไหลเข้าฝั่งตรงด้านทิศเหนือตรงนู้นไกลๆตรงนู้นนะคะ ทางด้าน บ้านละหานนานะคะ ถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวทัดดาวจะพาไปนะคะ ถ้าเกิด <laughs> มันไม่ค่ำก่อนนะคะ ก็ ประมาณนี้แหละค่ะบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ พามารับลมชมวิวนะคะ พา เอฟ ซี นะคะมารับชมนะคะ ทุกๆคนนะคะ บรรยากาศของจริงอ่ะถ้าเกิดมาสัมผัสอาจจะสวยมากเลยนะคะ แต่ว่า อ่า ดูในกล้องมันก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าโทรศัพท์เรามันกล้องมันไม่ดีนะคะ เพราะว่าตอนเย็นๆอย่างเงี้ย ถ้าเกิดมารับลมชมวิวนี่จะเย็นมากเลยนะคะ แล้วก็มีนงมีนก เป็ดนงเป็ดน้ำมีนกหลากหลายสายพันธุ์หลายชนิดนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เอามาฝาก เอฟ ซี นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวอินดี้ด้วยนะคะ เพราะว่า ทัดดาวก็พยายามที่จะ พา ไปถ่ายสถานที่แบบว่าสำคัญสำคัญของทางชุมชน แล้วก็สถานที่ต่างๆนะคะ เกี่ยวกับทางชุมชน ของ บ้านทัดดาวเองนะคะ ก็วิถีหาอยู่หากินตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็การหาจับปลา การอะไร การทำประมงอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะไม่พูดมากนะคะ ทัดดาวตัดสินใจแล้วเดี๋ยวจะพาไป ดู ตรงน้ำนะคะ ที่น้ำไหลเข้านะคะ ตรงแม่น้ำชีค่ะ เดี๋ยวไปกันเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นชาวประมงนะคะกำลัง พายเรือนะคะ ใส่ดางนะคะนี่แหละค่ะ ก็ อันนี้เป็นภาพที่ซูมแล้วนะคะ ได้ชัดขนาดนี้นะคะ เพราะกล้องของเรามันไม่ชัดนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ บรรยากาศนะก็จะเป็นบ้านละหานนานะคะ ทัดดาวจะพาเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้นะคะ พามารับลมชมวิวรอบบึงละหานนานะคะ อันนี้น้ำก็กำลังขึ้นนะคะ น้ำชีก็มาเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดฝนตกหนักทางชัยภูมินะคะ เพราะว่าบึงนี้จะท่วมหรือไม่ท่วมมันก็ขึ้นอยู่กับแม่น้ำชีนะคะ เหมือนที่ทัดดาวเคยพูดไปนะคะ นี่แหละค่ะบรรยากาศตอนเย็นๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิวต้นตาลนะคะ อันนี้จะเป็นต้นตาลนะคะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นแลนด์มาร์กนะคะ แล้วก็จะเป็นทุ่งนานะคะ ก็จะเป็นนาข้าวนะคะ บรรยากาศแบบว่าสวยสดชื่นมากเลยนะคะ ข้าวก็กำลังออกรวงนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นตาลนะคะ เป็นแลนด์มาร์กนะคะ ของ บึงแห่งนี้นะคะ ใครที่มานะคะ ก็จะต้องแบบว่า ได้ถ่ายรูปแล้วก็มารีวิวจุดตรงนี้นะคะ หลายๆคนนะคะ ถ้าดาวคิดว่านะคะ ถ้าเกิดมาก็คือตั้งใจจะมาตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ก็บรรยากาศมืดมากแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะคะ เขียวขจีมากเลยนะคะ ปีกาย นี้น้ำท่วมเยอะนะคะ แต่ปีนี้ก็ต้องรอดูอีกนะคะ รอดูไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะ ถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ ว่าจะท่วมหรือไม่อะไรยังไงนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ตรงฝั่งทางด้านทิศเหนือของบึงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลำคลองสาขาย่อยนะคะ ที่ต่อกับแม่น้ำชีแล้วก็บึงนะคะ ก็จะเป็นตรงที่น้ำไหลเข้านะคะ แต่น้ำกระแสน้ำไม่เชี่ยวเท่าปีกายนี้นะคะ ปีกายนี้มาดูประมาณช่วง ประมาณช่วงนี้แหละค่ะ เป็นแบบว่าน้ำเชี่ยวมากนะคะ เมื่อปีกาย แต่ตอนนี้ก็ระดับน้ำก็ยังต่ำอยู่นะคะ ยังไม่ยังไม่สูงเท่าปีกายนี้นะคะ ก็รอดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่าน้ำทางชัยภูมิจะมาเยอะขนาดไหนนะคะ ก็ต้องรอลุ้นอีกนะคะ ค่ะนี่ก็คือตรงที่น้ำนะคะ ไหลเข้านะคะ บึงนะคะ ก็จะมาจากแม่น้ำชีนะคะ ตรงจุดนี้ก็จะคือตรงประตูระบายน้ำทางด้านทิศเหนือของบึงนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งด้านทิศเหนือนะคะ ก็จะประมาณนี้ละค่ะ ระดับน้ำก็ยังแบบว่าปกตินะคะ